สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่กบก็มีดอกไม้ไอ้ลูกไม้บอนกาบมาฝากนะคะ สวยๆเลยจ้าเท่าไหร่พี่กบต้นนี้
กระถางละสองร้อยห้าสิบครับ
จ้า
สอง
แนะนำเลยค่ะพี่กบ
เป็นอันนี้ลูกไม้จันปอครับ
ค่ะ
เขามีชื่อแล้วนะแต่ไม่รู้ชื่ออะไร
เอ้ยจำไม่ได้เนาะ
ครับก็เอาไปสามร้อยครับ
จ้า
เอากระถางละสามร้อยยกเว้นบอลกราบสองร้อยห้าสิบ
จ้ะในคือ จ้ะในนี้คือสามร้อยหมดนะพี่กบเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะ
ครับสามร้อย ลูกไม้ใหม่ทั้งนั้นเลยครับ
จ้า
นี่ก็สวย
จ้ะสวยๆนะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวให้ดูช้าๆเนาะสามร้อยนะคะ ยกเว้นบอนกาบพี่กบขอสองร้อยห้าสิบนะคะป้าแมวย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้กบในเครื่องปั่นครับ
จ้ามีสองต้น
เอาสองร้อยห้าสิบครับ
จ้าต้นนี้ละคะเนี่ย
อันนี้วาเลนไทน์ครับขายอยู่เจ็ดร้อยครับ
จ้าอ่าแนะนำเลยค่ะ
อันนี้ลูกทาดบางแก้วกระถางละสามร้อย
จ้าสามร้อยทุกกระถางนะพี่กบเนาะ
ครับ
จ้านี่นะคะท่านผู้ชม
ลูกทาดบางแก้วสวยๆเลยนะครับ
ลูกคาดบางแก้วนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเลยค่ะ
นะครับ อันนี้มีอันนี้ก่อนนกสุดแสวงครับ
ค่ะ
เอาสองร้อยครับ
จ้า
อันนี้นายไอ้ไม้ตับวีรชนนายโชติครับ
ค่ะ
เอาไปขอห้าร้อยครับนายโชติ
เสือพาน
นี่ เสือพานเอาสองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
สีกาญจนาขอสามร้อยครับไม่ยังไม่ป้าย
อืม
อันนี้ขุมทองเจ็ดร้อยครับ
จ้ะ
เอ่อตระกูลพระเกียรติมีสองกระถางนะกระถางละสามร้อยแล้วกันนะ
จ้ะ
ลดโปรโมชั่นวันนี้
จ้ะ
อันนี้เจ้าจักรพรรดิขอห้าร้อยครับด่างแล้วนะ
ครับผม
สาวลินสองร้อยห้าสิบครับมีสองกระถาง
จ้ะอะไรเนี่ยด่าง
อันนี้รัศมีเงิน
ๆรัศมีเงิน
รัศมีเงินขอเจ็ดร้อยครับป้ายแล้วนะ
จ้าท่านผู้ชม
แล้วก็มีแม่กองครับขอสองร้อยห้าสิบครับก็มีตุ๊กแกครับเอาสามร้อยแล้วกันครับ
ค่ะ จ้า
ตุ๊กแกไม้แพงนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สาวเมืองสิงห์ครับ
ค่ะ
ไม้สาวเมืองสิงห์ขอสามร้อยครับต้นใหญ่แล้ว
จ้าจ้า
ทองมันช่างมีสองกระถางครับกระถางละสามร้อย
ค่ะ
อันนี้ไข่มุกเมคาครับมีสองกระถางไม้สวยนะกระถางละสามร้อยครับ
จ้า จ้า
สมิงพระรามขอสองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะอันนี้มันมันเหมือนลูกทาสบางแก้วใช่ไหมพี่กบ
อันนี้ มันอยู่ในแก๊งลูกโปเกตเนี่ยเอาไปกระถางละร้อยห้าสิบพอ
ลูกเกาะเกร็ด ค่ะทุกกระทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบนะคะมันแผงมาใช่ไหมมันเหมือนมันเหมือนเกาะเกร็ดเหมือนลูกทาสเหมือนกัน
หน้าเหมือนลูกคาด
เนาะจ้ะ
มันเป็นลูกโปเกตพรเจ้าสัวครับไปลุ้นด่างครับขอสามร้อยครับต้นโตแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดอนเจดี
ค่ะ
เอาสามร้อยครับต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ
ริมน่านครับ
จ้ะ
ขอสองร้อยห้าสิบครับต้นน้อยเจ้าจักรพรรดิต้นเล็กครับสองร้อยห้าสิบครับลุ้นป้ายนะอันนี้นางสวาหะขอสามร้อยครับ
ค่ะ จ้า
มงคลปฐมลุ้นป้ายครับขอสองร้อยห้าสิบ
อืม
เอ้คุณหญิงทองม้วนครับสองร้อยห้าสิบ
จ้า
ดวงอำพรสองร้อยห้าสิบครับนกไอ้รัตนจักรขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับมีสองกระถาง
อืมมีนกแปลก
ไอ้น้ำเมืองนนท์แผงจากดาวเพ็งดินครับมีสองกระถางนะขอห้าร้อยพอวันนี้พันปอครับกระถางนี้ห้าร้อยห้าร้อยครับแล้วก็
จ้า ศรีธนญชัย
ศรีธนนชัยตัวนี้พันหนึ่งครับ
จ้า
ชายชนพันห้าครับหลอดใหม่แดงเป็ดเลย
เออสวยสวย
แล้วก็ลูกไม้ใบกลมห้าร้อยครับลูกของธาตุบางเอเจ้าปอแก้ว
จ้า จ้า
เพชรสุวรรณโชติสามพันห้าครับ อันนี้ไอลืมชื่อ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาต้นเท่าไหร่ต้นนี้ตัวนี้
เออศิลาศิลาหุ้มทองจะเป็นตัวแผงไปไม่มากขอพันหนึ่งครับ แล้วจะมีเงินต้นนี้ต้นหนึ่งขอขอห้าร้อยแล้วกันนะ
จ้า
ศิลาหุ้มทองตัวแผงนี่แหละครับอันนี้
เท่าไหร่คะ
สองพันสองครับ
จ้า
ธาตุบางแก้วสี่พันห้าครับต้นนี้
จ้า
อันนี้นพเก้ามีคนเอาไปแล้ว
เอ้ย
อันนี้ก่อนอันนี้มนต์สวรรค์มนต์สวรรค์ขอหกร้อยครับ
จ้า
สุดปรารถนาสองร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อันนี้ดาวเหนือดาวเหนือ ขอแปดร้อยครับดาวเหนือ
จ้า
ลูกไม้คล้ายมณีล้อมเพชร เดี๋ยวพี่เดี๋ยวลูกไม้คล้ายมณีล้อมเพชรอันนี้ ขอห้าร้อยครับ แล้วก็ อันนี้เพชรสุวรรณโชติด่างดีมากเลยขอสามพันครับ
ค่ะ
แล้วก็ มณีล้อมเพชรแผงครับแผงเขียว ตัวนี้ขอพันห้าครับ อันนี้ธาตุบางแก้วครับ ธาตุบางแก้วตัวนี้ขอสามพันสองครับ เมืองพิจิตรครับ เมืองพิจิตรไม้ใหม่นะไม้อาจารย์ปอ ขอพันห้าครับ พญามนพญามนต้นใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ขอสักห้าร้อยแล้วกัน
สวยมากนะพญามนเนาะ
ครับ อันนี้อะไรนะลืมชื่อ
<laughs>
เมืองคอนบุรี เมืองคอนบุรี ไม้ของอาจารย์ปอครับเมืองคอนบุรีขอห้าร้อยครับ
ด้านในค่ะด้านใน
ด้านในอันนี้ศิลาหุ้มทองต้นนี้ขอพันห้าครับ
ค่ะ
นี้สีสวรรค์สีสวรรค์ขอสามร้อยครับ
จ้ะ ค่ะ
นางเกาก็สามร้อยครับ
อือหือ
อันนี้น้ำผึ้งพระจันทร์ขอห้าพันห้าครับ นี่ธาตุบางแก้วต้นนี้หน้าชมพูสวยๆขอห้าพันห้าครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่ครับกำลังตั้งชื่อไม้ชั้นใบดีขออยู่พันห้าครับ วันนี้วาสนาสองพันห้าครับ
จ้ะนี่นะคะลูกไม้พี่กบก็มีสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์พี่กบไว้ท้ายคลิปให้นะคะถ้าใครสนใจลูกไม้พี่กบมีลูกเกาะเกร็ดลูกธาตุบางแก้วเนาะพี่กบเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าโทรศัพท์ถามพี่กบได้นะคะป้าแมวสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบ